ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของทีมงานสยามมวยมันนะครับวันนี้เราอยู่กันในศึกมวยไทยพันธมิตร New Power Group นะครับหน้าสนามเวทีมวยสนาม มวยเวิร์ด สยามสเตเดียมนะครับที่ ตะวันนานะครับบางกะปินะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U กดหมายเลข24นะครับก็เริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นในวันนี้จนถึง 2 ทุ่มนะครับในช่วงแรกนะครับวันนี้ก็จะนำช่วงแรกทั้ง 4 คู่มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับธนูเพชรต่อเยี่ยมสวนเจอกับรัตภูมิในพิกัด 105 ปอนด์แล้วก็ มหาแย้มสศศิวัฒน์นะครับเจอกับเพชรใหม่นะครับ แล้วก็คู่ที่ 3 รักทุกคนเจอกับพันลำสสมหมายในพิกัด 115 ปอนด์แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับนมเปรี้ยวโตราชทันเจอกับเทพคามินธนพลรีสอร์ทในพิกัด 116 ปอนด์นะครับในคู่แรกวันนี้น่าสนใจคือธนูเพชรต่อเยี่ยมสวนกับรัตภูมินะครับ ในคู่นี้เจอกันในพิกัด 106 ปอนด์นะครับธนูเพชรเนี่ยชกล่าสุด 1 เดือน 25 วันอายุ 14 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชกมาแล้ว 50 ไฟต์เป็นมวยเข่านะครับซ้อมที่ต่อเยี่ยมสวนจังหวัดกทมนะครับหมู่บ้านนักกีฬาต่อเยี่ยมสวนนะครับ ปล่อยๆ 52 กิโลกรัมคุมมา 2 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 113ถึง105 ปอนด์พิกัดวันนี้ 105 ก่อนชั่ง 105.8 เหลือ 105.8 นะครับเป็นมวยฝีมือด้วยนะครับมวยเข่าครบเครื่องนอกได้ในดีบูดุดันนะครับส่วนทางด้านรัตภูมิเนี่ยชกล่าสุด 4 เดือน 19 วันอายุ 15 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุโขทัยชกมาแล้ว 30 ไฟต์เป็นมวยฝีมือซ้อมที่พดุงชัยมวยไทยยิมจังหวัดพิษณุโลกนะครับน้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ100คือ 43ถึง101 ปอนด์พิกัดวันนี้ 106 ก่อนชั่ง 106.4 ลดไป 0.4 เหลือ 106 นะครับเวทเนี่ยเป็นของทางด้านธนูเพชรต่อเยี่ยมสวนมากกว่าเวทวันนี้นะครับก็วันนี้ลอยลำมาเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านธนูเพชรนะครับแต่ความมั่นอกมั่นใจเนี่ยบอกเลยว่าทั้งคู่นะครับได้รับความมั่นอกทั้งมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็มีอัดฉีดด้วยนะครับประมาณ 4-5 หมื่นจากทีมงานนะครับ ล่าสุดเลยของทางด้านธนูเพชรนะครับเป็นการชนะคะแนนซีเกมแพ้นอกยก3ให้กับเพชรใหม่ในศึกเจ้ามวยไทยนะครับแล้วก็แพ้นอกยก3ให้กับวราพลชนะนอกยก2กับเจ้าสมิงนะครับก็ชนะในศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดเลยเนี่ยคือกับซีเกมเพื่อนประตูผี FC มวยไทยนะครับเป็นการชนะคะแนนในพิกัด107 ปอนด์นะครับพิกัดนี้ก็ถือว่าผ่านใช้ได้เลยสำหรับธนูเพชรต่อย้ำสวนส่วนด้านรัตภูมิก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนวุฒิไกรบูมเด็กเซียนนะครับในศึกมวยไทย ปทุมธานีนะครับในพิกัด 43 กิโลกรัมนะครับก็ประมาณ 101 ปอนด์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าประสบการณ์ดีกว่ามันอยู่ที่ทางด้านธนูเพชรนะครับแต่รูปร่างเนี่ยรัตภูมิจะสูงใหญ่กว่าแล้วก็เป็นมวยฝีมือด้วยนะครับวันนี้ฝีมือเจอฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่บอกเลยว่าความมั่นอกมั่นใจยังอยู่ที่ทางด้านธนูเพชรต่อย้ำสวนพอจะจัดไปทางด้านธนูเพชรต่อย้ำสวนนะครับในคู่แรกนะครับ พรสิริเจอกับไก่ฟ้าในพิกัด 43.5 กิโลกรัมนะครับพรสิริเนี่ยชกล่าสุด 1 เดือน 5 วันอายุ 14 ปีส่วนสูง 160 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้ว 50 ไฟต์เป็นมวยฝีมือนะครับซ้อมที่ PK แสนชัยมวยไทยยิม นะครับปล่อย 45 กิโลกรัมคุมมา 1 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 44-45 กิโลกรัม นะครับก็เป็นเวท ใกล้เคียงนะครับพิกัดวันนี้ 43.5 ก่อนชั่ง 43.4 เหลือ 43.4 นะครับเป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้าน แล้วก็เป็นลูกชายของสิริมงคล PK แสนชัยมวยไทยยิมด้วยนะครับ ส่วนทางด้านไก่ฟ้านะครับ ชกล่าสุด 1 เดือน 12 วันอายุ 16 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้ว 40 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับซ้อมที่สวนอาหารปีกไม้จังหวัดสระบุรี น้ำหนักไปปล่อย 46 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 43 ถึง 46 กิโลกรัมนะครับพิกัดวันนี้ก็คือ 43.5 นะครับก่อนชั่ง 43.5 เหลือ 43.5 ก็เป็นพิกัด ใกล้ๆกันทั้งสองคนเลยนะครับไม่ห่างกันมากนะครับเป็นมวยซ้ายวันนี้ขวากับซ้ายมาเจอกันนะครับฝีมือเจอฝีมือนะครับลูกชายของไก่นาศักดิ์สมชาย ครับยังไม่เคยเจอกันนะครับพรสิริซ้อมมาที่ 2 อาทิตย์ไก่ฟ้าซ้อมมาที่ 1 เดือนนะครับล่าสุดของพรสิรินะครับเป็นการแพ้นอกยกสามกับตั้งนายกโก้หนองแบนนะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็แพ้คะแนนกับเฮงเฮงอวันเชิดในมวยไทยพันธมิตรช่วงที่ 2 แล้วก็ชนะคะแนนพลอยเงินอาจศึกมวยไทยนะครับแพ้ให้กับเพชรกิติ นะครับแล้วก็ชนะยอดคลาสสิกส่วนทางด้านไก่ฟ้าล่าสุดก็แพ้ให้กับพลอยเงินอาจศึกมวยไทยชนะเพชรอ่างทองในมวยไทยพันธมิตรนะครับแล้วก็แพ้นอกยกสามกับนันดิโยสอบุญมิลิตนะครับไม่มีการตัดสินในคู่ระหว่างเพชรไดมอนด์ชอห้าพยัคฆ์นะครับ มวยไทยพันธมิตรช่วงที่2นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเพชรอ่างทองแพ้ให้กับเพชรกิติครับคู่นี้คู่ขี้สูสีมาด้วยกันทั้งคู่นะครับต่างคนต่างไม่ยอมกันแน่นอนนะครับแต่ฝีไม้ลายมือก็ดีมันพอๆกันนะครับพอๆกันเลยนะครับแต่วันนี้ได้รูปร่างได้เปรียบเนี่ยอยู่ที่ทางด้านไก่ฟ้าส่วนอาหารปีกไม้มากกว่า นะครับ ก็คู่นี้ยัง 50-50 นะครับฝีมือจัดจ้านต้องยกให้กับพรสิรินะครับ ฝีไม้ลายมือซ้ายดีหนักหน่วงต้องยกให้กับไก่ฟ้านะครับคู่นี้ถ้าชอบจริงๆผมชอบไปทางด้านพรสิริสอสิริรัตน์นะครับโอกาสชนะเนี่ยมีสูงพอสมควรนะครับแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยนะครับน่าจะยกทีมงานมาเชียร์กันนะครับ เราจะไปทางด้านพรสิรินะครับ คู่ที่ 3 รักทุกคนเจอกับพันลำสสมหมายในพิกัด 115 ปอนด์นะครับรักทุกคนชกล่าสุด1 เดือน 5 วันอายุ 20 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยครบเครื่องซ้อมที่ลูกบุญมีจังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆ55 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 114-112 ปอนด์พิกัดวันนี้ 115ก่อนชั่ง 115.4 ลดไป 0.4 เหลือ 115 เป็นมวยสไตล์เสกสรรกับยอดเพชรนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัด แลกเข่ารุนแรงนะครับมีสิทธิ์นับน็อกได้เลยนะครับพันลำสอสมหมายก็ ช่วงล่าสุด2 เดือน 14 วันอายุ 31 ปีนั้นล่าสุดเนี่ยพันลำเนี่ยทำแสบไว้นะครับพันลำนะฮะทำให้ผมได้นอนนานเลยนะครับไม่ได้เข้าบ้านนะครับเมียดุนะฮะอุตส่าห์ออกไปเต็มแข้งนะครับพันลำทำเจ็บนะครับจังหวัดเป็นคนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่สสมหมายบางกะปินะครับน้ำหนักปล่อยๆ54กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ117ถึง110ปอนด์พิกัดวันนี้115กับช่าง114.6หรือ114.6เป็นมวยเข่าเปิดเกมสัดแข้งต่อยท้องคว้าคอปั้มตีเก่าเกมนะครับความผ่านมวยมาดีกว่าซ้อมมา1เดือนเท่ากันนะครับก็รูปร่างจะสูงใหญ่อยู่ที่พันลำนะครับรักทุกคนเนี่ยขยันฟิตซ้อมนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะ2ไฟติดในศึกจิตเมืองนนท์กับก้าศึกแล้วก็ชนะในมวยไทยพันธมิตรเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายในพิกัด114ปอนด์แล้วก็ไปแพ้กับตัน มาของอม WKO ในศึกมวยไทย7สีสำรองสาย B นะครับชนะพันลำเนี่ยทำเจ็บล่าสุดกับเทพคามินนะครับแพ้คะแนนไปแล้วก็แพ้นอกยก3ให้กับเปลวสีเงินนะครับชนะคะแนนเปลวสีเงินแพ้นอกยก2ให้กับสิงห์มณีนะครับคู่นี้ พันลำไปมวยรองนะครับเป็นมวยรองวันนี้นะครับรักทุกคนเป็นมวยต่อ ผมไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าล่าสุดของพันลำเนี่ยยังแพ้มาแล้วก็ยังหาชัยชนะยากไฟนี้ ผมกลัวว่าเขาจะตื่นตัวแล้วก็กลับมาชนะนะครับ ก็แต่หลายๆไฟยังไม่ค่อยชนะเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็ร่างกายด้วยนะครับสำหรับพันลำสสมหมายนะอาจจะ ยังไม่ค่อยฟิตนะครับน่าจะให้รุ่นน้องรักทุกคนได้เกิดมากกว่าขอจะไปทางด้านรักทุกคนนะครับถึงแม้จะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับแต่ราคามาเป็นต่อไม่น่าสวนราคานะครับเพราะว่าศึกมวยนี้เนี่ยเริ่มกลับมาเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับ ผู้สุดท้ายนมเปรี้ยวโตราชทันเจอกับเทพคามินในพิกัด116ปอนด์เทพคามินก็ล่าสุดก็พลิกชนะ พันลำมานะครับนมเปรี้ยวล่าสุด3เดือน5วันอายุ24ปีสูง110เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยฝีมือมวยบู๊สมที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำหนักปล่อยๆ56กิโลกรัมคุมมา5กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ113ถึง115ปอนด์พิกัดวันนี้116ก่อนช่าง116หรือ116นะครับเป็นมวยฝีมือคล่องครบเครื่องสัดแข้งขวางหน้าแทงดีนะครับหลักเหลี่ยมดีเชิงดีนะครับศอกแรง นะฮะเทพคามินก็ชกล่าสุด1เดือน10วันอายุ25ปีส่วนสูง164เซนติเมตรเป็นคนอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยขวามวยเดินซ้อมที่ธนพลรีสอร์ทจังหวัดสระแก้ว น้ำหนักปล่อยๆ57กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ116ถึง116ปอนด์พิกัดวันนี้116กว่าช่าง115.4เหลือ115.4เป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านเตะขาเจาะยางดีนะครับอาวุธหลากหลายหมัดต่อยแรงรวดเร็วนะครับก็เป็นมวยขยัน นะครับดูฝีไม้ลายมือล่าสุดเนี่ยบอกเลยว่า เทพคามินเนี่ยใช้ลูก เชิงมากกว่า แต่ทุกวันนี้ผมไม่เข้าใจมวยอาวุธทำไมถึงแพ้มวยเชิงนะครับ ทั้งที่ว่ายืนยืนและเย็บเย็บแล้วก็ชนะเฉยเลยนะครับ ทั้งที่มวยอาวุธมวยขยันนี่แพ้ก็ผิดปกติไปจากเมื่อก่อนนะครับ นมเปรี้ยวล่าสุดแพ้คะแนนให้กับฉลามดำนะครับรองแพ้สำนักบก ชลบุรีแล้วก็แพ้กับเพชรสุพรรณนะครับชนะคะแนนกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับ แล้วก็แพ้อาชนะทัพทิมทอง ชนะพิรพัฒน์ชนะทองพูน ชนะกระดูกเหล็กส่วนใหญ่ก็อยู่ในศึกเจ้ามวยไทยมวยไทย7สี นะครับ แล้วก็มวยไทยพลังใหม่ประมาณนี้นะครับ เทพคามินล่าสุดเนี่ย พลิกผันชนะคะแนนเพชรสุพัฒน์เพชรสุวรรณชนะพันลำนะครับแล้วก็แพ้นอกยกสี่กับเพชรสุวรรณสสราวุธนะครับแล้วก็ชนะนอกยกสามกับ F35 ชนะคะแนนอัครเดชกวยบางคอนแหลมนะครับคู่นี้ลูกเก่าเกมเนี่ยต้องยกให้ทางด้านเทพคามิน นะครับนมเปรี้ยวก็ ยังหลงหลงเหลงเหลงอยู่นะครับชนะบ้างแพ้บ้างปะปายกันไป นะครับ แต่ก็ยังเป็นไฟท์ที่ดีนะครับ เป็นไฟท์ที่ดีในไฟท์นี้น่าจะแจ้งเกิดให้กับตัวเองได้ แล้วก็มาพร้อมจัดหนักจัดเต็ม เพราะว่าห่างหายไปหลายปีเลยสำหรับนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับขอชอบไปทางด้านนมเปรี้ยวโตราชทันในไฟท์นี้น่าจะกลับมาแจ้งเกิด วันนี้แดงยกมุมให้กับทีมงานไปเลยนะครับ แดงยกมุมไปเลยนะครับกับ แฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับดูบทสรุปนะครับคู่แรกธนเพชรคู่ที่ 2มาหาแย้มนะครับคู่ที่ 3 รักทุกคนคู่ที่ 4 นมเปรี้ยวต่อราชทันนะครับคู่ที่3นี่ก็ คู่ที่ 2 นี่ก็คือพรสิรินะครับพรสิรินะครับถ้าชื่อจริงๆนะครับ พรสิริสอสิริรัตน์นะครับถ้าในนี้ก็คือชื่อมหาแย้ม ต่อสศิวัฒน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ